และสำหรับเคลียร์ร้อยใครเก่าเสียล้านกับบททดสอบความแข็งแรงของหนังศีรษะฝ่าเหงื่อความร้อนความมันที่ทำให้คุณต้องเกาแต่แค่ไม่เกาก็รู้มีเจ้าของเงินรางวัล1 ล้านบาทหลังจากผ่านการแข่งขันมา2เกมตกรอบไปก็หลายคนครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เกมที่3กับผู้เล่น20คน สำหรับเกมนี้ของเราเกมที่3นะครับมีชื่อว่า The Sweat Test กติกาคือทุกคนต้องออกกำลังกายภายใต้อากาศร้อนจัดให้เหงื่อออกทั่วร่างกายรวมไปถึงหนังศีรษะและตลอดการแข่งขันนี้คุณห้ามเกา และเรามีหนุ่มฮอตสุดโหด fit trainer แขกรับเชิญพิเศษมิกกี้นนท์อัลภาสและนอกจากมิกกี้แล้วนะครับเราจะพิเศษมากยิ่งขึ้นอีกนะเพราะมีพรีเซนเตอร์สาวสวยใบเฟิร์น20 คนปรบมือ
วันนี้มาให้กำลังใจพี่ๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะสำหรับเคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้านได้ข่าวว่ายากมากใช่ไหมคะพี่พีเค
ยากไหม ยากนะ
แล้วเดี๋ยว workout ต้องทำอะไรเยอะแยะแล้วใครเกาก็คือตกรอบไปเลย เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับในเกมเนี้ยเราจะคัดผู้เล่นออกจาก 20 คนจะเหลือแค่ 3 คนผ่านเข้าไปสู่รอบ final ครับมิกกี้ถ้าอยู่พร้อมแล้วเชิญเลย
ได้เลยครับพี่พีเคครับผมจะให้ใส่เท้าเบาๆอยู่กับที่ใส่เท้าเบาอยู่กับที่ไม่ต้องยกสูงมากนะ
เร็วขึ้นอีกแม่ชุดวอร์มจะหนามากเนาะยังไม่ทันไรก็เริ่มเหงื่อซึมกันแล้วล่ะครับ
รู้สึกว่ามันมีเหงื่อเริ่มคันแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเกาค่ะเพราะว่ามันเป็นกฎที่มันจะทำให้เราต้องออกจากการแข่งขันไปเลย
ตอนนี้ทุกคนดูร้อนๆนะครับเพราะอุณหภูมิห้องเนี่ยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหวอยู่แม่ และเรียบร้อยครับ084ทนกับความร้อนความคันไม่ได้เกาหัวออกจากการแข่งขันไปแล้ว คนอื่นๆว่ายังไงกันล่ะครับร้อนกันไหมอ่ะจนได้ครับกรรมการจับคนเผลอจับหัวได้อีกแล้วอ่ะทีมงานครับเชิญ012ออกจากการแข่งขันได้เลย แม่ไม่รอดไปอีกหนึ่งคนแล้วล่ะครับ หลายคนเริ่มคันแล้วก็ดักศีรษะตัวเองนะผมมีตัวช่วยมาฝากเอาหมวกคลุมหัวให้กับนักแข่งขันของเราในวันนี้จัดเลยรายการเคลียร์ร้อยใครเกาเสียล้านใจทุกคนเต้นแบบง่ายๆได้ยังไงครับ
เซตที่2นะครับเราจะมาเพิ่มความเข้มข้นเพื่อเรียกเหงื่อกันมากขึ้นนะครับเราจะให้ต่อยไปข้างหน้าสลับขวาซ้ายยืนลำตัวนิ่งๆนะครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้คิดว่าจะมาไกลถึงนี่ก็ตื่นเต้นครับ <laughs> ก็ใครไม่ safe แต่โจเซฟครับ
โอเคครับต่อมาเราจะกลับมาท่าในกระโดดตบนะครับเริ่มมีเหงื่อกันไหมครับ
ไหวอยู่ไหมไหวกันอยู่ไหมครับ
ย่อลงมาย่อลงมาย่อลงมา
แอบคันแต่ก็พยายามแบบไม่ไปแตะ
ไม่คันเลยวันนี้ผมก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกันครับ
เหมือนจะยังทนกันได้งั้นเราเพิ่มระดับความร้อนและความอึดอัดขึ้นอีกทีมงานเอาหมวกกันน็อกมาเอาให้เหงื่อออกให้มากขึ้นอีก
คราวนี้ผมจะให้ยกแขนขึ้นสลับไปมาแบบนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
มิกกี้ยูยังจะเพิ่มความโหดอีกเหรอดูแต่ละคนดิจะไม่ไหวแล้วนะโอ้โหเหงื่อแตกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ตอนนั้นก็เริ่มล้าแล้วก็เริ่มมีความกังวลแล้วว่าเฮ้ยหรือจะอยู่ไม่ถึงรอบต่อไป
ทุกคนใจสู้กันจริงๆครับใบเฟิร์นว่าไงสุดยอดกำลังใจมาเต็มอ่ะงั้นเรามาเพิ่มความคันขึ้นอีกระดับหนึ่งทีมงานเปลี่ยนเป็นวิกผมได้เลย
คือทุกคนฮะเวลาเราใส่วิกอะเราจะเคยรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมว่ามันคันอยู่แล้วเราก็อยากจะเกา
ใส่วิกออกกำลังไปรีดเหงื่อออกมาให้มากที่สุดครับหลังจากทรมานหนังศีรษะของทุกคนให้เหงื่อท่วมแล้วเนี่ย <coughs> ถอดวิกออกเลยครับคราวนี้พวกคุณออกกำลังกายโดยที่เหงื่อเนี่ยกำลังท่วมหัว
คราวนี้ผมจะให้เอามือเนี่ยไปแตะพื้นให้ได้แล้วกลับขึ้นมายืนเอามือแตะพื้นให้ได้
อ้าวเหงื่อออกขนาดนั้นเนี่ยอยากจะเกากันแม่ยังไหวกันไหมครับเกาหัวยอมแพ้ได้เลยนะครับ
นี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นการออกกำลังกายที่หนักที่สุดในชีวิตมันไม่ไหวจริงๆแล้วมันก็คันเหงื่อมันก็ออกผมก็เลยต้องเกา
059ไม่รอดทนคันไม่ไหวเกมนี้ น่าจะยากที่สุด
เกมนี้ก็ตัดสินทุกอย่างแล้วนะฮะ แน่นอนว่าธรรมดาไม่ได้นะครับเราจะทำการแพลง ถ้าพร้อมแล้วลงมาในท่าแพลงได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับการแพลงเนี่ยจะทำให้คุณเหนื่อยร้อนและเหงื่อออกเต็มหัวมากขึ้นไปอีกถ้าคุณทนไม่ไหวแล้วอยากเกาทิ้งตัว ยอมแพ้แล้วกลับบ้านไปครับ มิกกี้เพิ่มระดับความโหดวันนี้อีก
ทีนี้เอามือขวาแตะไหล่ซ้ายนะครับมือขวาแตะไหล่ซ้ายมือซ้ายแตะไหล่ขวาสลับไปเรื่อยๆนะครับสลับไปเรื่อยๆ
ร้อนกันไหมอยากเกาไหมถ้าไม่ไหวยอมแพ้ไปอาบน้ำสระผมกันได้เลยนะครับ เบอร์021ทนไม่ไหวก็ยอมแพ้ครับ054เหงื่อออกเต็มหน้าเต็มหัวหมดแล้วล่ะครับไม่คันกันหน่อยเลยครับ ทุกคนดูหมดแรงอ่ะดูเหงื่อออกดูทนไม่ไหวกันหมดแล้ว039ทนไม่ไหวก็ยอมแพ้นะครับสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเอามือจับหัวเช็ดเหงื่อการแพลงนี่มันโหดมันทรมานจริงๆเฮ้ยเหลืออีกแค่5คนน่ะ1ใน5นี่จะคว้าเงินล้านน่ะ
023ครับ
เป็นไงครับ23เป็นไงครับ
โอ้โหตอนนั้นนะเหงื่อไหลจากนี่ออกนี่ผมก็เลยมันก็เหนียวไงยังมีที่หัวอีกผมก็อยากจะเอามือเนี่ยขึ้นไปเกา
เหลืออีกแค่4คนสุดท้ายใครเป็นคนที่ต้องออกไประหว่าง054 011 050และ023 023 ไม่ไหวทิ้งตัวนอนไปแล้วเลยครับ ดังนั้น 054 050 และ 011 เป็น 3 คนที่จะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไปครับ และนี่คือผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง 3 คนครับ แต่ทุกคนครับ คุณยังมีโอกาสชิงเงินล้านอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเคลียร์จะให้คุณได้กลับมาเป็นผู้เล่นคนที่ 4 ขอเพียงแค่คุณใช้ศีรษะของคุณในการคว้าสิทธินั้น กับเกมเหรียญคืนชีพ Clear Revival Token ซึ่งพวกคุณต้องหาเหรียญเคลียร์ที่จะพาคุณเข้าไปชิงเงินล้าน และนี่คือโอกาสสุดท้าย ขอให้ทุกคนเลือกให้ดี และในตอนนี้ยังไม่มีใครพบเหรียญเคลียร์
เต็มที่แล้วนะทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลย
สองคนนี้ใครจะเป็นผู้ที่ได้กลับมาชิงเงินล้านอีกครั้ง 057 ที่แพ้ไปในรอบแพลงหรือ 023 ที่ทนจนเป็น 4 คนสุดท้าย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ผู้ที่กลับมาชิงเงินล้านได้อีกครั้งคือเบอร์ 023 ครับ และนี่คือโฉมหน้าของ 4 คนสุดท้าย ที่จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบ final ครับ ต้องขอบคุณ fit trainer สุดหล่อของเราด้วยน้องชายผมเองน้องมิกกี้นะครับผม ส่วนทางนี้ครับกองเชียร์ผมใบเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
น่าตื่นเต้นมากนะคะพี่พีเคสำหรับด่านถัดไปเนี่ยคือลุ้นสุดๆเลยค่ะ
จริง
แต่สำหรับคนที่ตกรอบเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจเพราะเรามีเคลียร์ให้กลับบ้านไปใช้กันทุกคนนะคะ เคลียร์สูตรใหม่เนี่ยเขาดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะมีเทคโนโลยีที่สยบรังแคขั้นสุดเลยค่ะซูเปอร์วิตามิน 10 เท่าค่ะ ทุกคนมั่นใจ 100%เอากลับบ้านไปใช้ได้เลยค่ะ
4 คนนี้ก็บททดสอบสุดท้าย The Final Scalp Test คนเดียวเท่านั้นที่จะคว้าเงินล้านจากเขาวงกตสุดโหด ที่ต้องฝ่าทั้งความร้อน ความมัน และความคันขั้นสุด มากกว่าที่เคยเจอมา ใครเก่าเสียล้าน